สวัสดีครับ ผมดาจาก Make to Web นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนวิธีการเคลียร์ cache นะครับในเว็บไซต์แล้วก็ในเบราว์เซอร์นะครับ บางคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ เวลาอัปเดตเว็บแล้วเว็บไม่เปลี่ยนตามนะครับ เวลาเข้าเว็บนะครับ แล้วเขาจะบอกให้ไปล้าง cache หรือว่าเคลียร์ cache นะครับ มันทำยังไงล่ะครับ ซึ่งมันแบ่งเป็น สอง ส่วนก็คือส่วนในเว็บไซต์นะครับ ซึ่งใครอาจจะใช้ปลั๊กอินพวก ดับเบิลยู พี Rocket หรือว่า ดับเบิลยู พี Fastest Cache นะครับในการทำ cache ให้เว็บเร็วขึ้นเพิ่ม speed อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่มันอยู่ในเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอน สี่ เบราว์เซอร์นะครับ ก็คือ Firefox Google Chrome Microsoft Edge แล้วก็ตัว Safari นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากตัวที่อยู่ในเบราว์เซอร์ก่อนดีกว่านะครับ ที่เห็นอยู่นะครับเป็นเบราว์เซอร์ Microsoft Edge นะครับ Edge นี่จะเป็น Edge ตัวใหม่นะครับ ที่มันเป็น Engine Chromium นะครับ วิธีการนะครับก็คือไปที่ตรงจุดๆนะครับ ขวามือตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ อ่ามันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ลองพิมพ์คำว่า cache ไปก็ได้นะครับ C A C H E นะครับอ่ามันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ cache browsing data now นะครับ แล้วก็ choose what to clear นะครับ มันจะถามว่าเราจะเคลียร์อะไรบ้างนะครับ ก็มีให้เลือกหลายอย่างครับ มี browsing history นะครับ ก็คือประวัติการเข้าถึงเว็บไซต์เราที่เราเคยเข้ามาประมาณนี้นะครับ download history นะครับ ก็คืออประวัติการดาวน์โหลดนะครับ cookie site data นะครับ พวกคุกกี้ไฟล์คุกกี้ทั้งหลายนะครับในเว็บไซต์ไอ้ที่เราที่เบราว์เซอร์เก็บไว้นะครับ พวกไฟล์รหัสผ่าน autofill นะครับ permission ของเว็บไซต์นะครับเยอะแยะ ให้ติ๊กแค่ cache image and file นะครับก็พอนะครับ มันจะบอกว่ามันจะประหยัดพื้นที่ได้ สองร้อยสิบเก้าอ่าแปดสิบเก้า เมกนะครับว่ากันไปนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเบราว์เซอร์มันจะเป็นตัว cache ไว้นะครับ เลือก time range ก็ได้นะครับ ถ้าว่าจะเอาเท่าไหร่นะครับ แนะนำว่าให้เลือกเป็น all time นะครับ แล้วก็กด clear now นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้วนะครับ มาดูกันต่อนะครับใน Safari นะครับ Safari นี่จะง่ายนิดหนึ่งนะครับ พิมพ์ไปที่ไปที่ help นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า cache ไป C A C H E นะครับ แล้วเลือก empty cache นะครับ หรือไปที่เมนู develop นะครับ แล้วก็ไปที่ empty cache ได้นะครับ กดทีเดียว แล้วก็ลอง refresh หน้าเว็บได้เลยนะครับ ต่อไป Google Chrome ครับ คล้ายๆกับตัว Microsoft Edge นะครับ เพราะว่ามันเป็น engine เดียวกันนะครับ ไปที่จุดๆนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ setting setting เสร็จแล้วนะครับ ก็พิมพ์คำว่า cache ไปก็ได้นะครับ C A C H E นะครับ แล้วก็ตรงคำว่า clear browsing data นะครับ ให้เลือกเป็นเหมือนกับตัวที่ในเลือกที่ไอ้ Microsoft Edge ได้เลยนะครับ ก็คือติ๊กเฉพาะตัว cache image และไฟล์นะครับ and file อ่า แค่นี้นะครับ แล้วกด clear data แค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปตัว Firefox นะครับ ก็ไปที่ตัวตรงนี้นะครับ ขวามือขอโทษนะครับ ตรงขวามือนะครับ แล้วก็ไปตรงคำว่า preference นะครับ preference เสร็จแล้วพิมพ์คำว่า cache ไปก็ได้ครับ C A C H E นะครับอ่ามันก็จะคล้ายๆกับใน Google Chrome กับ Microsoft Edge นะครับ ก็คือไปที่ clear data นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมา สอง อย่างครับ ก็คือ cookie แล้วก็ cache web content นะครับ ติ๊กไว้เฉพาะไอตัว cache content นะครับ ไอตัว cookie เอาออกนะครับ กด clear แค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทั้งหมดนะครับ พอทำแล้วก็ลองไป refresh หน้าเว็บดูนะครับว่ามันเปลี่ยนไปไหมนะครับ หรือว่าถ้าใครใช้ปลั๊กอิน cache ภายในอยู่นะครับ อย่างของผมใช้ตัว NitroPack นะครับ บางคนอาจจะใช้ ดับเบิลยู พี Rocket หรือว่า ดับเบิลยู พี Fastest Cache Super Cache ว่ากันไปนะครับ ถ้าใช้ WordPress นะครับ ก็ลองหาแท็บตรงแท็บดำๆเนี่ยครับ ส่วนใหญ่มันอยู่ข้างบนนี้นะครับ ลองหาคำว่า purge cache หรือว่า empty cache อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ละปลั๊กอินจะมีคำไม่เหมือนกันนะครับ แล้วบางปลั๊กอินเนี่ยมันจะมีคำที่แตกต่างกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น empty ทั้งเว็บนะครับ all all site data หรือว่าเฉพาะเพจนี้นะครับ อันนี้ขึ้นกับว่าจะ empty แค่ไหนนะครับ ถ้า empty เป็นทั้งเว็บไซต์เนี่ย มันก็ต้อง generate cache ใหม่ทั้งเว็บไซต์นะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ หรือถ้าแก้แค่หน้าเดียวนะครับ ก็ empty แค่หน้าเดียวพอนะครับ ถ้าเป็นของผมเนี่ยผมก็กดแค่ invalid invalidate cache for this page ไปหรือว่า purge ก็พอนะครับ อันนี้เอาเฉพาะหน้านี้นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะทั้งเว็บก็ลองไปหา setting ดูนะครับ พอกดปั๊บนะครับแล้วลอง refresh หน้าเว็บดูนะครับ ว่ามันเป็นไปตามมันอัปเดตอย่างที่เราต้องต้องการหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ empty cache แบบง่ายๆนะครับ ทั้งบนเบราว์เซอร์และก็บนในเว็บไซต์นะครับ ถ้าหากว่าใครมีคำถามนะครับ อย่าลืมพิมพ์ถามไว้ก็ได้นะครับ หรือติดต่อผมมาโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ยินดีช่วยนะครับ ขอบคุณครับ